นะคะ
กระสอบของพี่รีวิวขนส่งไม่ขนส่งมาเก็บปลายทางค่ะตอนนี้เลยพี่รอคำตอบค่ะ
ข้างๆเขียน แอล ดับเบิลยู
ก็คือแบบว่า รีวิวขนส่งมาเก็บปลายทาง
อ๋อ เดี๋ยวพี่สมนึกเอ่อโทรเข้าหลังบ้านหรือถ้าโทรตอนนี้แล้วแบบ ติดสายอยู่พี่รอสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดมินหลังบ้านน่าจะติดสายเยอะมากเลยนะคะลูกค้าโทรมาถามสต็อกเยอะมากนะคะ ต้องต้องอาจจะรอสักพักหนึ่งนะคะพี่ขา เพราะว่าถ้าไอวิจบไลฟ์ไปก็ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ดูงาน ไปตอบแชทนะคะ อ่ามาสเวตเตอร์ hood จ้ะ เอ็ม แอล ศูนย์สอง นะคะโอ้ feel แฟชั่นมาอีกแล้ว อ่านี่สวยมาก พี่รอได้เลยค่ะเพราะว่าหนูตอนนี้หนูหนูไปตอบแชทให้พี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องรอแอดมินเขาดำเนินการ หลังบ้านให้ก่อนนะ พี่สมนึกพี่สมนึกรอสักพักหนึ่งนะคะพี่เดี๋ยวรอก่อนแป๊บเดียวนะคะ อ่ะหนูขอ
ที่ใหญ่มาก
ว้าว โชว์ได้เลย
ที่ครับ
ดิกกี้ค่ะและที่สำคัญคือตรง hood อ่ะเป็นงานปักดิกกี้หมดเลยคุณแม่ สวยมาก อ่ะมา ต่อเลยโอ้ยน้องไม้ดูสิ น่ารัก นี่ คุณแม่ขางานสเวตเตอร์ hood สี่สิบห้ากิโล รีวิวลูกนี้ส่งให้ฟรีจ้ะ รีวิวลูกนี้ส่งให้ฟรีนะ สวยมาก งานแบบว่าโอ้ย จึ้งใจสุดๆไซส์ดีด้วยลูกค้าเนี่ยตัวนี้ของฟิล่า เป็นสีเขียวแบบสีเขียวใบตองแล้วสวยมากนะคะ อ่ะตัวนี้ของฟิล่าอุ้ยสวยมาก detail ดีสุดๆนะคะนี่เลยไซส์ดีมากคุณแม่เอากระสอบนี้ไปบอกว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะเพราะว่า ตัวไหนเอ่ยผ้าไม่หนาไม่ไม่ไม่หนาค่ะไม่ใช่ตัวบุขนนะแม่ตัวนี้จะเป็นผ้าสเวตเตอร์ทั่วไปนะเหมือนสเวตเตอร์คอกลมเมื่อกี้เลยผ้าเหมือนกันชนิดเดียวกันนะคะเป็นงานเนื้อผ้า cotton เลยปกตินะคะลูกค้านี่ สวยด้วยงานสวยตัวนี้เป็นงาน hood นะคะคุณพี่ hood ล้วนทั้งกระสอบเลยนะคะงาน hood ล้วนทั้งกระสอบเลยตำหนิงานเสียน้อยมาก อาจจะเสียในส่วนที่เชือก นะคะเชือก hood หายอย่างเงี้ยแต่โดยรวมแล้วที่ดูดูก็ ส่วนใหญ่ครบองค์ประกอบตัวไหนที่เชือก hood หายร้อยใส่ใหม่ได้นะคะ ผ้าใหม่มากอันนี้นะคะลูกค้า ป่ะ มา รหัส ซี เอฟ ปล่อยมาได้เลยจ้า รหัสซี
รักเอฟขอไข่
เอฟ รหัส ซี เอฟ ขอไข่หนึ่งหนึ่งนะคะ ลูกนี้ส่งให้ฟรีงาน hood สี่สิบห้ากิโล ผ้าใหม่มาก สกรีนเยอะสุดๆสีแบบ
พูม่าครับ
สีไม่ซ้ำเลย พูม่าจ้ะ ตัวดิกกี้เมื่อกี้สวยมาก ตัวดิกกี้เมื่อกี้สวยมากนะคะ
มันเป็นแบบคูดขอบอ่ะน่ารัก
เออ hood crop เก๋ๆแฟชั่นนะคะลูกค้า จำนวนตัวก็
ลูกรีวิวไปแล้วจ้า
รีวิวขายแล้วค่ะ
พอพานห้า
ลูกใหม่พอพานห้าศูนย์จ้ะราคา สองพันแปดร้อย บาทเนาะตัวนี้นะราคา สองพันแปดร้อย บาทว่างกระสอบใหม่ครับผม
เอากระสอบใหม่ได้ไหม
กระสอบใหม่ได้เลยสวยไม่แพ้กันหนูบอกเลยว่างานฮูดอะแม่ขายดีมาก นะคะ วิงานปักเหรอสวยอ่ะ มันมีพวกสกรีน street ด้วยนะคุณพี่ อันเนี้ย
ใคร F ยัง F แล้ว
มันเนี่ยมันเป็นพวกสกรีนแบบวัยรุ่นเขาชอบกันเลยเนี่ยพวกเด็กๆมหาลัยหรือว่าพวก วัยรุ่นวัยรุ่นเนี่ยยืดขาวยังมีไหมคะยืดขาวมีเหมือนจะว่างจองอยู่เหลืออีกสองสามลูกเนี่ยแหละคุณพี่ไปจองตอนนี้ได้เลยนะพี่มีนา
อีกตัวสองตัวชมบาลาวนะครับ
ค่ะ <laughs>
ครับดีมาก
อ่ะมา
การเล่นกัน
อยากได้แฟน
สวยไหมลูกค้า แป๊บหนึ่งนะขอล่างๆหน่อยเอาสกรีนสกรีนโชว์ลูกค้าหน่อย
ข้างล่างข้างล่างดูล่างล่างหน่อย
ตัวนี้ของแกปป้าค่ะคุณแม่ลูกใหม่ได้เลยนะพอพานห้าสองใช่ไหมเธอ
อาโมไหม
อ่ะห้าศูนย์พอพานห้าศูนย์จ้าลูกใหม่ว้าย่
ใช
อะไรลาพันเซลเหรอว้ยลา อุ้ยเธอดูสิ
ป้ายติดป้ายมาด้วย
เด็กติดยาเด็กติดยา
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
อะไรอ่ะ
แกงลูกสาวฉันเธอดูตาน้องสิ อ่ะของพูม่าตัวนี้นะคะงานของพูม่าค่ะสวยมากพอพานห้าศูนย์
นี่ด้วยอ่ะ
อู้สิบหน้าแฟชั่นมากลูกสาว
มันของกุชชี่
ใช่
เนี่ย
จีนจ๋า
สวยมากลูกค้าค่ะอ่ะมา โชว์บนราวเลยไปเร็วกันหน่อยนะจ๊ะตัวนี้นะคะสเวตเตอร์ hood สี่สิบห้ากิโลงานป้ายแพนด้าบอกเลยว่างานผ้าใหม่นะไซส์ดีไซส์แบบชายหญิงได้ยูนิเซ็กซ์สุดๆนะใส่ได้ทั้งชายและหญิงไม่ได้เป็นตัวเล็กเกินไปและที่สำคัญงานขุยน้อยมากนะคะตีตำหนิให้ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีในส่วนของตัวเชือก hood หายนะคะแต่โดยรวมที่โชว์มายังไม่เจอนะคะลูกค้าคนไหนไปเปิดก้อนหนูก็ตีประมาณนี้ยืด crop หมดแล้วค่ะพี่ไลฟ์ไปเมื่อเช้าหมดแล้วนะนะคะไลฟ์ไปรอบเช้าหมดเรียบร้อยค่ะยืดขอบสวยมากแฟชั่นสุดๆนะคะลูกค้าสนใจลูกนี้พิมพ์รหัส ซี เอฟ หลังบ้านหรือทางไลฟ์สดตอนนี้ได้เลยพอพานห้าศูนย์นะคะไปแล้วจะอ่ะสเวตเตอร์ hood เรียบร้อยแล้วอ่ะต่อไป